เธอเป็นลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของตระกูลขุนนางที่มีชื่อเสียง แต่เขาเต็มใจที่จะเลิกกับพ่อเพื่อเสี่ยวเทียน เพียงเพราะเธอเคารพเจ้าชายมากที่สุด พ่อของเขาเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนเลวที่นำภัยพิบัติมาสู่ประเทศและประชาชน จงหลิงพูดจะรุนแรงหากพ่อของเธอมีอคติต่อเจ้าชายมา โดยตลอดเธอก็คงจะเลือกที่จะไม่กลับบ้าน ลูเยนผู้บัญชาการทหารรักษาการด้านข้างยังได้แสดงความไม่พอใจกับพ่อของชงหลิงอีกด้วย เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญของราชวงศ์หยานผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่รู้ว่าเจ้าชายทำอะไรเขาไม่สามารถตัดสินตัวละครของเจ้าชายจากข่าวลือได้ งงหลิงจึงดึงหลิวเหยียนผู้บัญชาการทหารองครักษ์และเดินไปที่พระราชวังด้วยกัน จากนั้นพ่อของจงหลิงก็ตื่นตระหนกมาก ในเวลานี้เขาไม่เข้าใจว่าคนสองคนนี้เลี้ยงสุปิติแบบไหนกันและพวกเขาก็ปกป้องเจ้าชายผู้ไร้ค่าเช่นนี้จริงๆ เป็นเพราะความหล่อของเสี่ยวเทียนชางทำให้หลิวเหยียนและลูกสาวของเขาหลงไหลใช่ไหม หลังจากคิดอยู่สักพักพ่อของจงหลิงก็คิดว่ามันคงจะเป็นแบบนี้ เพราะมีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าสมเด็จพระราชินีทรงแต่งตั้งเสี่ยวเทียนให้เป็นเจ้าชายเพราะความหล่อเหลาของเขา เมื่อพ่อของจงหลิงคิดอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้น เขาก็พบว่าทั้งสามคนยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ปรากฏว่าเสี่ยวเทียนได้ยินว่าพ่อของจงหลิงทำอาหารเก่งมากและอยากลองทำดู หลังจากนั้นไม่นานกลางคืนก็ตกและผู้คนมากมายก็มารวมตัวกันที่ศาลา เสี่ยวเทียนมองดูอาหารอร่อยๆบนโต๊ะแล้วก็หมดความอดทนแล้ว จากนั้นพ่อของจงหลิงก็มาพร้อมกับอาหารจานพิเศษจานสุดท้าย จงหลิงเจอหัวเราะและบอกเจ้าชายว่าพ่อของเธอชนะใจแม่ของเธอด้วยการพึ่งพาทักษะการทำอาหารนี้จากนั้น จึงค่อยๆกลายเป็นข้าราชการคนสำคัญของราชวงศ์หยานที่ยิ่งใหญ่ จากนักวิชาการผู้ยากจน เมื่อฟังจงหลิงบ่นเรื่องพ่อของเธอเสี่ยวเทียนก็ยกมือขึ้นแล้วตีหัวเธอ เสี่ยวเทียนสอนเธอว่าในฐานะเด็กผู้หญิงเธอไม่ควรพูดถึงพ่อของเธอด้วยท่าทีหยาบคายเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าลูกสาวของเขาเชื่อฟังเจ้าชายมาก พ่อของจงหลิงก็อยากรู้ว่าเสี่ยวเทียนทำได้อย่างไร จากนั้นเสี่ยวเทียนก็ไม่สนใจมากนักเขาชิมอาหารบนโต๊ะ รสชาติของอาหารเหล่านี้ดีมากยิ่งกว่าเชฟหลวงในวังด้วยซ้ำ หลังจากรับประทานอาหารรสเลิศแล้วเสี่ยวเทียนรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจและแต่งบทกวี อะไรก็ตามที่เป็นชีวิตสิ่งนั้นก็คือชีวิตสิ่งใดก็ตามที่เป็นชีวิตก็คือชีวิต พ่อของจงหลิงต้องการชมและบอกว่ามันเป็นผลงานชิ้นเอกแต่เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในการอ่านได้ เสี่ยวเทียนที่อยู่ด้านข้างจู่ๆก็มีความคิดในใจ พ่อของจงหลิงสามารถทำอาหารให้เขาทุกวันได้ไหม จากนั้นเขาก็บอกพ่อของจงหลิงว่าเขามีคำขอ พ่อของจงหลิงขอให้เสี่ยวเทียนพูดตรงๆ เสี่ยวเทียนพูดด้วยความเขินอายเพราะทักษะการทำอาหารของพ่อจงหลิงดีมาก เขาหวังว่าจะมาทานอาหารที่บ้านของจงหลิงบ่อยๆ พ่อของจงหลิงยิ้มและไม่พูดอะไรเลยแต่ภายในก็อดไม่ได้ที่จะบ่น ในฐานะเจ้าหน้าที่คนสำคัญของราชสำนักเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะทำงานเป็นแม่ครัวให้กับเจ้าชาย แต่ในขณะนี้เสี่ยวเทียนหยิบแหวนเก็บของออกมาด้วยมือเดียว เซียวเทียนกล่าวว่าเขายินดีมอบศิลาจิตวิญญาณ1 ล้านก้อนให้กับพ่อของจงหลิง เพื่อแก้ไขปัญหาการพลัดถิ่นของผู้ลี้ภัยในภาคใต้ พ่อของชงหลิงตกตะลึงหินจิตวิญญาณจำนวนมากดังกล่าวเทียบเท่ากับรายได้ภาษีของราชวงศ์เกรทยันเป็นเวลา1 ปี ใครคือเจ้าชายและทำไมเขาถึงหยิ่งขนาดนี้ เนื่องจากราชินีออกไปโจมตีคนป่าเถื่อนทางตอนเหนือเป็นการส่วนตัวผู้ลี้ภัยทางตอนใต้ จึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ พ่อของจงหลิงกำลังปวดหัวเพราะเรื่องเงินทุน เพื่อระงับความวุ่นวายในใจพ่อของจงหลิง จึงถามเจ้าชายอย่างจริงจังว่าพรุ่งนี้เขาจะกินอะไร เขาเลือกส่วนผสมเป็นการส่วนตัวเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าชายมีความสุขและพึงพอใจ จากนั้นพ่อของจงหลิงก็ขอให้จงหลิงรีบเตรียมชุดเชฟสำหรับตัวเองอาหารของเจ้าชายต้องไม่ประมาท เมื่อเห็นชายวัยกลางคนเปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็วเด็กหญิงทั้งสองก็สับสน